ขนมธรรมชาติยิ่งกินยิ่งผอมนะคะ สูตรลับสูตรเด็ดของมาดามนั่นก็คือกล้วยน้ำว้านั่นเอง แล้ววันนี้จะให้วิธีการเลือกกล้วยที่เราจะเอามาทำ snack นะคะ เหมาะสำหรับสาวๆที่ชอบทานขนมนะอย่างนี้ค่ะ เลือกขั้วแบบนี้นะคะ ให้มีความเขียวคงเหลืออยู่นะคะ เลือกกล้วยให้สุกประมาณสัก 85% ของกล้วยนะ สุกไปก็ไม่อร่อยนะคะ ดิบไปก็ไม่ดี ก็เลือกลักษณะแบบนี้นะ ยังมีความเขียวอยู่อย่างนี้นะคะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ หลังจากที่แก้มบอกว่ากล้วยควรเลือกปริมาณความสุกแบบไหนเนาะ แล้วก็กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ มันถึงจะอร่อย แล้วก็หลังจากนั้นก็มาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ ใครจะหั่นแบบไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกเลย แต่แก้มมองว่าหั่นแบบนี้ 1 กินง่ายพอดีคำ แล้วก็สุกง่ายนะคะ แล้วก็ดูสวยงามด้วยนะคะ อันนี้อยู่ประมาณ 6 ลูกนะคะ 6 ลูก แล้วก็กินประมาณ 3 คน ใครชอบมากกว่านี้ก็ทำได้มากกว่านี้ แต่ว่าอยากจะแนะนำกินครั้งหนึ่งไม่ให้เกิน 3-4 ลูกต่อคนนะคะ เพราะฉะนั้นคือถ้ามากเกินไปมันก็ทำให้เราอ้วนได้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็มีน้ำตาลอยู่นะคะ อันนี้เป็น snack ที่แก้มชอบกินมาก ทำบ่อยมาก เป็นผลไม้จากธรรมชาติ แล้วก็หากับคนที่ติดขนม เราไม่อยากกินขนมแล้วมันอ้วนเนาะ ตัวนี้ช่วยได้ดีมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเข้าเตาอบออกมาหน้าตาเขาจะเป็นแบบไหนนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ 15 นาทีนะคะ ก็จะมีความดำนิดหน่อยนะคะ แต่แก้มชอบประมาณนี้นะคะ สวยงามมาก แล้วเดี๋ยวไปกินกัน แค่นี้เองทำง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ เป็นสแน็คที่สุดยอดมากนะคะ เดี๋ยวไปกินกันเลยนะคะ